สบายดีสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อสบายดีกันตอนดึกตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอนสามทุ่ม พี เอฟ ซี ระหว่างที่เดินระหว่างที่เดินทางถ่ายคลิปไประหว่างที่ถ่ายคลิปไปไหน พี เอฟ ซี ถ้าได้ยินเสียงไอตาอ้วนให้ต้องขออภัยนำหลายๆเด้อน้องบ่สบายนักเป็นตุ่มยู่ลำคอข้างในคอกับกระโพงปากแล้วน้องก็กินนมบ่ได้เนาะแล้วตอนนี้ฮะนะน้ำหนักลด ลดลงสองโลแล้ว พี เอฟ ซี คาดว่าถ้ายังบ่ดีก็สิเอาไปรักษาอยู่ทางฝั่งไทยเนาะก็ติดตามสถานการณ์นำกันเรื่อยๆ เรื่องราวของคลิปวิดีโอนี้น้องลี่เองได้รับจาก เอฟ ซี สักประมาณสองมือก่อน พี เอฟ ซี ซึ่งเป็นคลิปที่แบบเฮาต้องชื่นชมและกันยกโปให้วิศวิศวกรโยธาไทยเลย พี เอฟ ซี ซึ่งน้องลี่เองเห็นคลิปวิดีโอนี้ครั้งแรกน้องลี่แทบสิบ่เชื่อเลยแทบสิบ่เชื่อเลยต้องใช้คำว่าในนี้เลย พี เอฟ ซี เพราะว่าน้องลี่เองบ่เคยเห็นมาก่อนเนาะก็คือวิศวกรไทยนะเพิ่นสร้างถนนระบายน้ำเอง พี เอฟ ซี ซึ่งบ่แม่นถนนระบายน้ำที่แบบว่ามันไหลลงคลองน้ำมันไหลลงห้องน้ำบ่แม่นแบบนั้นมันเป็นถนนที่แบบว่าถอกน้ำไปแล้วมันดูดน้ำลงไปในพริบตาที่เราเห็นเลย พี เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้นเลยทุกคนน้องลี่คิดว่าน้องลี่บอกแนวนี้ไปอาจจะมีหลายคนที่บ่เชื่อเนาะแต่ว่ามันมีแท้ๆ พี เอฟ ซี ตอนแรกน้องลี่เองกับ พี เอฟ ซี บ่เชื่อคือกันน้องลี่เองตอนที่เห็นเพิ่นเอาน้ำนะมาลาดแล้วมันซึมลงไปน้องลี่เองก็แอบคิดแอบคิดว่ามันน่าจะเป็นย้อนถนนฮอนบ่เนาะแต่เพิ่นกับบริปะให้เฮาสงสัยแบบนั้นเพิ่นได้ทำการเอารถ รถหดน้ำหา พี เอฟ ซี รถแบบ รถหดน้ำหารถหดทางอะไร พี เอฟ ซี ที่เพิ่นใส่น้ำหลายๆน่ะมาหด แล้วปรากฏว่าใช้เวลาบ่ถึงสิบนาทีน้ำมันแห้ง พี เอฟ ซี คือแบบมันเป็นอีหยังที่แบบน้องเองบ่เคยเห็นมาก่อนต้องยกโปให้แล้วก็ชื่นชมคนที่คิดวิธีนี้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปคลิปไปเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันวิศวกรโยธาไทยหัวคิดไปไกลมากเนาะสร้างถนนดูดสร้างถนนระบายน้ำเองสำหรับภาพประกอบน้องลี่เองขอขอบคุณคลิปจากซองคุณพิมพ์สำหรับคลิปต้นฉบับน้องลี่เองพักปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์หลังจากที่เบิ่งคลิปวิดีโอนี้แล้วเราค่อยไปเว้าไปลมอีกกันอีกเทื่อนึงอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอระหว่างที่ดำเนินท้ายคลิปเราก็ลงไปกันได้เนาะลมกันไปเลยเนาะไป มา พี เอฟ ซี มาเบิ่งกันเลยนี่เริ่มแรกเพิ่นก็จะ เทน้ำลงไปแบบนี้เลย พี เอฟ ซี ตอนแรกน้องลี่เองคิดว่ามันที่มันแห้งขนาดย้อนแบบฟ้ามันแดดถนนมันฮ้อนบ่เนาะเพราะว่าตอนที่เพิ่นถ่ายนี้นะเป็นตอนแดดฮ้อนๆอันนี้น้องลี่เองยังบ่เชื่อแบบปักใจ เบิ่งแม่มันแห้งคือแบบแห้งไวแห้งในชั่วพริบตา พี เอฟ ซี นี่มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงแบบสัดๆเพิ่นเทสาดน้ำลงไปเลยนี่แล้วมันก็แห้งแบบแห้งเลย ในชั่วพริบตา พี เอฟ ซี นี่บ่ได้ตัดต่อตัดอย่างเลยเนาะ คือแบบมันแห้งไวแห้งขนาด พี เอฟ ซี นี่ ป๊าด เนาะ น้องลี่เองยังบ่เคยเห็นได้ บ่แน่ใจว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดกันละบ่เนาะ นอกจากไทย น้องลี่เองก็บ่แน่ใจคือกัน อันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็น เห็นนี่ก็จะเป็นเห็นอยู่ไทยเลยเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นส่งมาให้น้องลี่ และขั้นตอนการเฮ็ดของเพิ่นน้องลี่ต้องบอกตามตรง น้องลี่เองบ่ได้มีความรู้ทางด้านนี้หลายเนาะ พี เอฟ ซี เนาะ แล้วเพิ่นกะคลิปวิดีโอนี้ พี เอฟ ซี เพิ่นเอารถแบบน้ำแบบนี้มาสาดใส่เลย พี เอฟ ซี นี่เพิ่นบอกว่าเปลี่ยนมาใช้รถน้ำสเปรย์ ทุกคนคิดว่าน้ำจะซึมลงไหม นี่ เปลี่ยนน้ำแบบนี้มาหดเลย แล้วก็มาลุ้นกันน้ำสิซึมลงบ่ พี เอฟ ซี สิซึมลงบ่ นี่น้ำเริ่มซึมลงแล้วเด้ น้ำเริ่มซึมลงเลย เราสังเกตเบิ่งจากข้างๆ บี พี เอฟ ซี ใช้เวลาบ่โดนเลย ถ้าหากสร้างถนนแบบนี้ได้เกือบว่าทั่วประเทศคือสิดีได้น้อย พี เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าจะบ่ได้มีน้ำขังตามกลางทาง และกะสิเฮ็ดให้น้ำท่วมแถวแถวถนนนี่ได้น้อยแฮง น้ำกะสิบ่ท่วมถนนเนาะ พี เอฟ ซี เนาะ อืม เนาะ คือแบบแฮงไวขนาดเลย พี เอฟ ซี แต่อันนี้บ่ก็บ่แน่ใจคือกันว่าเวลาน้ำลงหลายๆ แบบฝนตกรินสินะสิระบายน้ำได้ไวส่ำใดเนาะ อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกัน วิธีการเฮ็ดเลย พี เอฟ ซี เด้อ น้องลี่ก็บ่มีความรู้ทางด้านนี้หลาย ถ้าผู้ใดเป็นวิศวกรโยธาเนาะ กะคอมเมนต์บอกได้เด้อเนาะ อันที่เพิ่นผสมลงไปหั้นมีอิหยังแด่เนาะ น้องลี่เองบ่ได้มีความรู้ทางด้านนี้หลาย แต่ว่าด้วยความที่ถนนแปลกใหม่ครั้งแรกที่เห็น น้องลี่เองก็เลยสิเอามานำเสนอ อยากเอามานำเสนอเนาะ อืม ปกติที่เราเห็นตามถนนเนาะ ห้องระบายน้ำก็จะเป็นห้องที่แบบน้ำไหลลงไป พี พี เอฟ ซี บ่ได้มาจากถนนดูด ดูดซึมโดย โดยตรงเนาะ อันนี้เป็นวิธีการเฮ็ดของเพิ่น จะมียางมะต่อยผสมน้ำเนาะ ก็สิมีหลายแนวหั้นล่ะที่เพิ่นผสมไปหั้นนะ พี เอฟ ซี บดอัดด้วยเครื่องออโตเมติก <laughs> อ่านบ่ทันเนาะ หลังจาก อืม เพิ่นก็มีบอกรายละเอียดอยู่ได้เนาะ พี เอฟ ซี เนาะ แต่ก็บ่ถึงละเอียดยิบ เอาเป็นว่าผู้ใดที่แบบรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยเด้อ อืม เป็นไอเดียที่แบบดีแฮง ดีแบบดีเลย สำหรับเขตใดที่แบบน้ำท่วมบ่อยๆหั้นนะ น้ำท่วมถนนแบบซึมบ่อยๆหั้นนะ เอา เอาตัวนี้ไปใช้คือแบบดีเลิศเลยน้องลีว่า อันนี้เพิ่นก็เอามาทดลองเนาะ เห็นได้ชัดเลยว่ามันดูดน้ำแท้ๆ พี พี เอฟ ซี นี่ มันจะดูดน้ำแท้ๆได้เนาะ โอ้ น้ำอั้งถนนนี่นะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้ถนนพังไวพังง่าย ถ้าหากเฮ็ดแบบนี้อยู่หลายๆแห่งที่แบบน้ำท่วมง่าย น้ำอั้งถนนง่ายนะคือแบบเลิศเลยได้นี่นะอืมเนาะครั้งแรก พี พี เอฟ ซี ครั้งแรก หรือว่า พี พี เอฟ ซี ที่ติดตามน้องลี่มีผู้ใดฮู้ข่าวนี้มาก่อนละบ่คอมเมนต์บอกน้องลี่เลยเด้อโอ้แล้วมันจะซึมลงมาข้างๆพี่หว่า พี พี เอฟ ซี โอ้เนาะวิธีการเฮ็ดของเพิ่นบ่ธรรมดาบอกได้เลยว่าทุกๆบ่อนน่าจะพิถีพิถันสุดๆเลยเนาะบ่อนที่เพิ่นเฮ็ดหั้นนะคือสิพิถีพิถันขนาดเลยได้นี่อันนี้ก็จะเป็นชั้นแต่ละชั้นที่เพิ่นโชว์วิธีการเฮ็ดแบบจำลองมาให้เฮาเบิ่ง พี พี เอฟ ซี เนาะนี่เพิ่นก็จะโชว์ด้วยการถอกน้ำลงไปคือแบบมันแห้งไวแห้งแต่ พี เอฟ ซี มันแห้งไวแห้งมันน่าจะมีชั้นดูดซึมอยู่นี่โอ้นี่โอ้บักหลายๆชั้นเนาะอืมอันนี้คือเพิ่นจำลองมาให้เฮาเบิ่งก่อนที่เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดในถนนแท้ๆเพิ่นได้มีการคิดวิเคราะห์จำลองว่ามันสิได้ผลแท้บ่ก่อนเนาะแล้วเพิ่นจึงเอาไปปฏิบัติแท้ๆอืมแล้วถ้าช่วงหน้าฝนแบบนี้ พี พี เอฟ ซี ถนนมักลื่นเนาะถ้าหากสร้างแบบนี้ได้หลายๆที่สินะเนาะคือแบบดีเลยนี่ผิวทางระบายน้ำได้โอ้บ่อนใดที่ระบายน้ำได้น้ำสิบ่อั้งเลยถ้าช่วงหน้าฝนเนาะสิแบบแห้งอืมช่วยลดถนนลื่นได้อืมครั้งแรกคือกัน พี พี เอฟ ซี ได้เห็นแบบนี้มี พี พี เอฟ ซี ผู้ใดได้เห็นมาก่อนแล้วบ่คอมเมนต์บอกน้องลีได้เลยเด้ออันก้อนดำๆนี้เพิ่นเอิ้นว่าก้อนอีหยัง พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกได้เลยผู้ใดที่เรียนด้านนี้มาเนาะอันนี้จะเป็นก้อนดูดูดซึมบ่ พี เอฟ ซี หรือเพิ่นเอิ้นว่าซันดูดซึมบ่โอ้น่าจะใช้งบประมาณค่อนข้างหลายเลยแม่นบ่ พี เอฟ ซี เดี๋ยวท้ายคลิปน้องลี่เองสิไปหาข้อมูลมาการที่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ได้ใช้งบประมาณหลายส่ำใดเนาะ พี เอฟ ซี เนาะก่อนที่เพิ่นสิคิดค้นได้ส่ำนี้ต้องได้ใช้เวลาดนปานใดเนาะสุดยอดสุดยอดยกโปให้เลยต้องยกโปให้เลยวินาทีนี้อืม ขั้นตอนการเฮ็ดของเพิ่นน่าจะพิถีพิถันสุดๆเลยเนาะ เดี๋ยวน้องลี่เองสิบอกว่าผู้ใดเป็นผู้คิดค้นตัวนี้มาอยู่ในท้ายคลิปหลังจากที่เราเบิ่งภาพวิดีโอนี้แล้วเนาะน้องลี่เองสิขอเวลาไปคิดหาข้อมูลจักสักประมาณห้านาทีแล้วเรามาเจอกันอีกหลังจากที่เบิ่งคลิปนี้จบ พี เอฟ ซี พี พี เอฟ ซี ต้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบ เพราะว่าคลิปนี้ได้ทั้งประโยชน์และก็ได้ทั้งความรู้เนาะถ้าหากสร้างแบบนี้ได้ในหลายๆบ่อนอาจสิช่วยให้ลดการเกิดอุบัติเหตุในช่วงหน้าฝนได้หลายเป็นจั่งใดกันแด่ พี เอฟ ซี หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบซึ่งน้องเองได้ไปหาข้อมูลมาแล้ว พี เอฟ ซี ซึ่งยังบ่ได้ข้อมูลที่แน่ชัดว่าผู้ใดเป็นผู้คิดค้นตัวนี้หรือว่าหรือว่าคนไทยหรือว่าประเทศไทยอ่านำเอามาจากต่างประเทศหรือว่าคิดค้นขึ้นมาเองผู้ใดเป็นผู้คิดค้นอันนี้น้องลี่เองยังบ่ได้ข้อมูลมาถ้าผู้ใดที่รู้สามารถคอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เนาะ พี เอฟ ซี เนาะซึ่งเพิ่นบอกว่าประเทศไทยน่ะเนาะแม้ว่าแนวคิดเรื่องถนนที่สามารถดูดดูดซับน้ำหรือระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วคือจังที่เราเห็นอยู่ในคลิปนะยังอยู่ในขั้นตอนที่แบบการศึกษาและก็ทดลองเฮ็ดและก็กำลังพัฒนาว่าซั่น พี เอฟ ซี แต่ก็ยังมีความพยายามที่สินำนำแนวคิดนี้มาประยุกต์ใช้ พี เอฟ ซี เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ในเมืองและก็ในเขตที่แบบน้ำท่วมถนนว่าซั่นซะเนาะ พี เอฟ ซี เนาะ รู้สึกน้องลี่เองได้เห็นแล้วก็แบบรู้สึกทึ่งเด้ พี เอฟ ซี รู้สึกทึ่งหั้นนะบ่เคยเห็นเนาะจากปกติเราก็สิเห็นแบบท่ออ่าเป็นเป็นบ่อนระบายน้ำธรรมดาที่แบบเอ๊ะน้ำท่วมมาแล้วมันก็ระบายลงห้องสินะเนาะ พี เอฟ ซี เนาะเป็นการดูดซึมโดยดูดซับดูดดูดซึมโดยถนนนี้ยังบ่เคยเห็นจากเทื่อเนาะ พี เอฟ ซี เนาะมาวันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ของคนไทยกันก่อนจากกันไปในคลิปนี้ พี เอฟ ซี คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่ามันคือยาง S S S Fast มีรูเล็กๆสามารถดูดดูดซึมลงได้ รถวิ่งเกาะถนนไม่ลื่นนี่แหละคือข้อดีก็คือรถที่วิ่งในช่วงหน้าฝนหรือช่วงที่ถนนเปียกๆขนาดมันสิบ่ลื่น พี พี เอฟ ซี เวลามีถนนแบบนี้หลายๆเวลาช่วงหน้าฝนเราก็สามารถแล่นรถได้สบายสินะเนาะมันคือแบบมันดีแฮงช่วงหน้าฝนนี้บอกเลยว่าคนน่ะเกิดอุบัติเหตุหลายแห่งหนึ่งมาถนนลื่นเนาะ พี เอฟ ซี เนาะและสองมาก็คือเวลาฝนตกคนสิขับรถไวเป็นพิเศษ พี เอฟ ซี สังเกตเบิ่งบ่บ่ฮู้ว่าย้อนอีหยังเนาะบ่ฮู้คือกัน <laughs> รถจักรเองก็เป็นเนาะคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่านี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ถนนที่ทำใหม่หลายๆเส้น เทคอนกรีตรองพื้นหนาเสร็จแล้วก็จะใช้พื้นถนนที่คิดค้นใหม่นี่ทับลงไปเป็นชั้นบนสุด ทำเสร็จไปหลายเส้นแล้ว เคยขับรถผ่านฝนตกก็ไม่มีน้ำขังบนถนนเลย โอ้ แสดงว่าอยู่ประเทศไทยในหลายๆพื้นที่นี้มีการใช้แบบนี้ละเนาะ ไลฟ์ เอฟ ซี นุ้งนี่เองขอมีคำถามหนึ่งก่อนจากกันไป เฮาสิสังเกตได้จังไดว่าถนนแถวใดหรือว่าเพิ่นมีบอกอยู่บ่ ถ้าหากนุ้งนี่เองได้ได้ไปแถวนั้นสิไปลองสังเกตเบิ่งเนาะ พี เอฟ ซี แล้วก็ถ่ายคลิปมาฝาก พี เอฟ ซี ว่าถนนนี้เส้นนี้บ่อนนี้เป็นถนนที่แบบซึมน้ำดูดน้ำสินะ พี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกนุ้งนี่แดเฮาสิสังเกตได้แนวใดหรือว่าเพิ่นมีข้อมูลบ่อนใดบอกบ่ว่าอยู่ไสมีแล้ว คอมเมนต์บอกนุ้งนี่เด้อ คอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่า อ่า นี่หน้าบ้านฉันเองมีถนนแบบนี้เวลาฝนตกน้ำแห้งเร็วเลยจ้า ไม่มีรถวิ่งแล้วน้ำกระเด็นสาดเลย โอ้ น่าจะทำจากยางมะพร้าววัตถุดิบในไทยเอง อันนี้ลุงลี่เองกับโบฮูเด้อว่าเพิ่นใช้วิธีขบวนการแนวใดเฮ็ดเนาะ แต่ที่แน่ๆขอยกโปให้ผู้ที่คิดค้นและก็ขอยกโปให้โครงการที่มีโครงการดีๆแนวนี้ขึ้นมาเนาะ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดีสวัสดีจ้า